ที่สุดแล้วศาลรัฐธรรมนูญได้นัดฟังคำวินิจฉัยกรณีกกต.ส่งคำร้องขอให้วินิจฉัยพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลถือหุ้นสื่อไอทีวีเป็นเหตุให้สมาชิกภาพสสของพิธาสิ้นสุดลงซึ่งศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัยวันที่ 24 มกราคม ปี 2567 สำหรับพิธาในวันนี้ถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่สสแต่ยังเดินสายลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องแต่ปมการถือครองหุ้น ไอทีวี มาจากมรดกนั้นถือเป็นโจทย์สำคัญในการต่อสู้ของพิธาโดยเฉพาะสิ่งที่จะพิจารณาจากเอกสารในใบหุ้นว่าได้วงเล็บหรือไม่ว่าพิธาเป็นผู้จัดการมรดกแต่ถึงจะโอนหุ้นทั้งหมดให้กับภาสินลิ้มเจริญรัตน์น้องชายไปแล้วก็ต้องนำมาแจ้งศาลรัฐธรรมนูญด้วยขณะเดียวกันก่อนหน้านี้สำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเคยมีคำสั่งให้ ไอทีวี ยุติการออกอากาศแต่ต่อมา ไอทีวี ไปฟ้องร้องว่าคำสั่งนี้ขัดต่อคำสั่งทางปกครองหรือไม่เพราะไม่ได้เลิกกิจการจะมีเพียงแค่พักกิจการเท่านั้นทำให้กรณีนี้ต้องไปพิจารณาคำชี้แจงทาง ไอทีวี จะออกมาอย่างไรเพราะมีผลต่อวันที่พิธาสมัครสสพรรคก้าวไกลก่อนการเลือกตั้งไปด้วยถึงแม้ล่าสุดในวันที่พิธาออกมาแถลงตรวจผลงานรัฐบาล 100 วันจะมั่นใจ 100% ในทางคดีและพร้อมชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญแต่ก่อนจะถึงวันที่ 24 มกราคม ปี 2567 หลายฝ่ายกำลังติดตามคดีนี้ว่าจะมีคำวินิจฉัยออกมาถึงพิธาอย่างไรนอกจากนี้ยังมีคดีที่พิธาขณะเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลได้หาเสียงเลือกตั้งด้วยการประกาศยกเลิกมาตรา 112 ซึ่งคดีดังกล่าวศาลรัฐธรรมนูญจะนัดเตรียมไต่สวนในวันจันทร์ที่ 25 ธันวาคมนี้สำหรับคดีนี้พรรคก้าวไกลถูกร้องว่าได้เสนอร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาเพื่อยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 โดยใช้เป็นนโยบายหาเสียงเลือกตั้งจะเป็นการใช้สิทธิ์หรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1 หรือไม่ส่วนความคืบหน้าของคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญได้นัดไต่สวนพยาน 6 ปากในวันที่ 25 ธันวาคมนั้นจะมีพิธาลิ้มเจริญรัตน์พร้อมด้วยชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลเตรียมพร้อมเดินทางไปให้ปากคำกับศาลรัฐธรรมนูญในครั้งนี้อย่างไรก็ตามถึงแม้จะมีการวิเคราะห์ว่าคดีการใช้มาตรา 112 หาเสียงจะนำไปสู่การยุบพรรคก้าวไกล แต่อีกด้านก็มีการมองว่าเหตุที่ไม่อาจถึงขั้นยุบพรรคก้าวไกล เนื่องจากในคำร้องไม่ได้ขอให้ยุบพรรค แต่ขอเพียงว่าให้หยุดการกระทำเท่านั้น แต่หากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าพรรคก้าวไกลมีความผิด ถึงแม้ในคำร้องจะไม่ได้ขอให้ยุบพรรคก็ตาม แต่ก็เปิดช่องให้กกต.สามารถนำคำวินิจฉัยของศาลมายื่นคำร้องขอให้ยุบพรรคตามมาตรา 92 แห่งพรบพรรคการเมืองได้ ดังนั้น 2 คดีที่มีผลกับพิธาและพรรคก้าวไกล หลายฝ่ายคาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นหลังจากคดีศักดิ์สยามชิดชอบ อดีตรัฐมนตรีคมนาคม มีคำตัดสินในวันที่ 17 มกราคม ปี 2567 เป็นต้นไป ทำให้นาทีนี้แกนนำพรรคก้าวไกลกำลังลุ้น 2 คดีในศาลรัฐธรรมนูญจะออกมาอย่างไร เพราะย่อมมีผลถึงอนาคตทางการเมืองของพรรคก้าวไกลและสสภายในพรรคไปด้วย ดังนั้นในปีหน้าจะเป็นเดิมพันครั้งสำคัญของพิธาลิ้มเจริญรัตน์และพรรคก้าวไกลในยุคชัยธวัฒน์ตุลาธน ท่ามกลางกระแสการปรับสมดุลทางการเมืองครั้งใหญ่ที่หลายฝ่ายจับตาว่ามีโอกาสเกิดขึ้นในปี 2567 นั่นเอง